สวัสดีค่ะค่ำคืนนี้อยู่กับรังมดเสี่ยวนะคะ คืนก่อนวันวาเลนไทน์ก็นั่งทำช่อดอกไม้กันค่ะอยู่กับพี่พี่มอลลี่ค่ะ โสรัสเซีย
ดอกละ ดอกละสองร้อยค่ะ หมายถึงให้ผู้ชายค่ะ
เพื่อนค่ะใบเตยค่ะ
ใบเตยอาสยามค่ะ
อาสยองค่ะ มาวันนี้เราจะแฉเบื้องลึกเบื้องหลังการทำช่อดอกไม้ให้ดอกใหญ่นะคะ ว่ามันมันมันเป็นได้ยังไงคะดูนะคะดูนะคะ เอาเอาเอาสมจริงค่ะไม่ใช่เอาเอาแรงๆค่ะ
มันจะกระจายค่ะ
ไม่ได้เป่าค่ะ
ดูดูนะคะแล้วดอกมันจะใหญ่มากค่ะดูนะคะ
ไม่ได้
แล้วเวลามอบให้กันนะไม่รู้จะตกไปช่อด้วยใครนะระวัง แฟนของคุณนะคะจะสลบเพราะดอกไม้ของเรานะคะดูดูผู้หญิงคนนี้ ดูนะคะ
ต้องอมค่ะมันถึงใหญ่ค่ะ
นางถนัดค่ะนางถนัดค่ะนางถนัดค่ะ วันนี้ทำช่อดอกไม้ว่าที่เราจะทำให้เพื่อนให้พี่นะคะ และให้บรรดาสามีนะคะแต่ว่าออเดอร์เต็มหมดแล้วอะน่าเสียใจมากนะคะ
ดอกไม้หมดค่ะ
ดอกไม้ก็หมดนะคะดอกไม้แพงมาก
แต่เงินเหลือค่ะแต่เงินเหลือค่ะ
นางบอกว่า สวยไม่มากค่ะถ้ายากนางมาเยอะแต่ เอ ที เอ็ม นางกดได้ตลอดค่ะ
ถูกค่ะ
แต่นางคนนี้นะคะนางบอกว่าอะไรนะมัดใจผู้ชายได้
อะไร ไม่ไม่
นางบอกว่านางสามารถแกะเมล็ด แก้วมังกรได้นะคะไร้สาระมากแล้วเดี๋ยวขอทำ ช่อต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ
อันนี้คือแบบว่าเอาออกมา